สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเครื่องสีข้าวพลังน้ำ ว่าแต่ว่ามันจะเป็นยังไง ตามกันไปดูเลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้ว สำหรับโรงสีข้าวพลังน้ำแห่งนี้นะครับ ก็มีคนหัวใสหัวใจแกร่ง พูดง่ายๆ ก็คือคุณลุงวิศวกรโครงการคนนี้นี่แหละ ที่เป็นคนคิดริเริ่มก่อสร้างมันขึ้นมา ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเลยจริงๆ ที่จะทำให้ใช้การได้อย่างนี้ แรกๆ แกก็บอกว่า สถานที่ก่อสร้างแห่งนี้ทำได้ลำบากมาก เพราะมันเป็นข้างลำน้ำ มีก้อนหินระเกะระกะรกรุงรังไปหมด กว่าจะก่อสร้างได้ก็เหนื่อยเอามากๆ แต่แกใจสู้ครับ ผลก็เป็นอย่างที่เห็น ทุกวันนี้แกก็ไม่ได้จ่ายค่าน้ำมัน หรือค่าไฟฟ้าแต่อย่างใด อาศัยแต่พลังน้ำเป็นตัวขับเคลื่อนพลังงาน จะมีบ้างก็คือการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ จำพวกลูกปืน สายพาน ฟันเฟืองอะไรทั้งหลายแหล่ของโรงสีนั่นแหละครับ สำหรับผู้มาใช้บริการก็เป็นคนในชุมชน หมู่บ้านใกล้เคียงนี่แหละ เรียกได้ว่าหัวกระไดไม่แห้ง รับสีข้าวกันไม่เว้นแต่ละวัน สำหรับค่าบริการสีข้าวก็ไม่แพง เรียกว่าได้ใจชาวบ้านกันไปเต็มๆ เลยครับ น่าทึ่งจริงๆ ยังไม่พอ แกยังหัวใส คิดจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนอีก เรียกได้ว่า ใครไปใครมาก็มาแวะเที่ยว มาแวะพักผ่อนหย่อนใจ ยิ่งในช่วงหน้าแล้งนี่ได้รับความนิยมเชียวครับ แน่นอนว่าน้ำที่เหลือจากการปั่นกังหัน มันไม่ใช่น้ำเสีย มิหนำซ้ำ ยังคล้ายๆ น้ำตกซู่ซ่า ชวนให้ไปเล่นน้ำกันอีก เพลิดเพลินกันไปเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ จะไปดูโรงสีข้าวพลังน้ำนี่ก็สามารถเดินทางไปดูได้ เจ้าของโรงสีก็ใจดี ยินดีต้อนรับทุกคน ไม่ต้องจองคิว ไม่ต้องโทรหา สำหรับโรงสีพลังน้ำนี้ตั้งอยู่ที่บ้านคาหารนะครับ หมู่ 4 ตำบลห้วยผา ระยะห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนประมาณ 32 กิโลเมตร หรือก็ประมาณ 40 นาทีนะครับ การเดินทางนะครับ ถ้าออกจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนไปตามเส้นทาง 1095 สายแม่ฮ่องสอนปาย ก็ประมาณ 20 กิโล จะเจอทางแยกเข้าจุดผ่อนปรนบ้านห้วยผึ้ง ขับเข้าไปอีกประมาณ 12 กิโล ผ่านหมู่บ้านทุ่งมะซ่าน บ้านนาประจาด แล้วก็ถึงหมู่บ้านคาหารเลยครับ เลยทางแยกเข้าหมู่บ้านคาหารอีกประมาณ 100 เมตร ซ้ายมือก็จะเห็นโรงสีนี้ตั้งอยู่ หาไม่ยากครับ และถ้าเดินทางออกมาจากอำเภอปายนะครับ ถนน 1095 เช่นเดียวกัน ประมาณ 98 กิโลเมตรครับ ลงเขาลงมาประมาณ 86.4 กิโลนะครับ จะเจอทางแยกก็ให้เลี้ยวขวาเข้าไปตามทางเลยครับ ตรงจุดนี้ต้องสังเกตให้ดีครับ อาจจะขับเลยทางแยก เดี๋ยวก็จะเสียเวลา วกรถกลับมาอีก สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ